สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นคาดเงินเฟ้อชะลอตัวเหลือ 1.5% ในปี 2567 เรียกร้อง BOJ ดำเนินการบรรลุเป้าหมายที่ 2% รัฐบาลญี่ปุ่นคาดนะครับเงินเฟ้ออาจจะชะลอตัวเหลือ 1.5% ในปี 2567 เรียกร้อง BOJ ดำเนินการที่จำเป็นและเหมาะสมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 2% เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโยชิฮิโกะ อิโซซากิโฆษกรัฐบาลของญี่ปุ่น ระบุว่าอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นนั้นมีแนวโน้มชะลอตัวลงเหลือประมาณ 1.5% ในปี 2567 พร้อมกับมีการเรียกร้องให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 2%โดยคำพูดดังกล่าวของโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมีขึ้นท่ามกลางการคาดการณ์ของตลาดการเงินว่าอัตราเงินเฟ้อที่คืบคลาน และการเติบโตของค่าจ้างที่แข็งแกร่งจะกระตุ้นให้ธนาคารกลางญี่ปุ่น ปรับนโยบายการควบคุมเส้นผลตอบแทน โดยจะมีการทบทวนอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลา 2 วัน ซึ่งจะสิ้นสุดในวันศุกร์นี้ครับ โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นกล่าวว่านโยบายการเงินที่เฉพาะเจาะจงหมายถึงการตกอยู่ภายใต้อำนาจของ BOJ แต่เราหวังว่าจะใช้ขั้นตอนที่จำเป็นและเหมาะสมในการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลตามความเข้าใจที่ตกลงร่วมกัน ทั้งนี้นะครับภายใต้ข้อตกลงร่วมกันที่รัฐบาลที่ลงนามไว้ในปี 2556 และก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งโดยฝ่ายบริหารชุดปัจจุบัน BOJ ก็ให้คำมั่นที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อแตะระดับ 2% ในวันแรกที่เป็นไปได้ ในการทบทวนการคาดการณ์กลางปี รัฐบาลกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคาดว่าอัตราเงินเฟ้อของผู้บริโภคโดยรวมจะแตะ 2.6% สำหรับปีงบประมาณที่เริ่มต้นในเดือนเมษายนปี 2567 และ 1.9% ในปี 2567 ครับ โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับกล่าวว่าการคาดการณ์คำนึงถึงผลกระทบพื้นฐานของเงินอุดหนุนด้านสาธารณูปโภคของรัฐบาล หากไม่รวมผลกระทบ เราคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะขยับประมาณ 1.5% ในปีงบประมาณ 2567 พร้อมกับคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวต่ำกว่าเป้าหมายของ BOJ ในปีหน้า ขณะที่แหล่งข่าวก็บอกกับรอยเตอร์นะครับว่า BOJ นั้นมีแนวโน้มที่จะรักษานโยบายการควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทนให้คงที่ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แม้ว่าจะไม่มีมติเป็นเอกฉันท์ภายในธนาคารก็ตาม ในขณะที่คณะกรรมการก็มีแนวโน้มที่จะปรับประมาณการอัตราเงินเฟ้อของผู้บริโภคสำหรับปีที่เริ่มต้นในเดือนเมษายน แต่ก็คาดการณ์สำหรับปีงบประมาณ 2567 และ 2568 จะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงจากคาดการณ์ปัจจุบันครับ นายคาซุโอะ อุเอดะ ผู้ว่าการ BOJ กล่าวว่าธนาคารกลางนั้นกำลังมุ่งเน้นไปยังนะครับอัตราเงินเฟ้อและการเติบโตของค่าจ้างสูงสุด จะยั่งยืนในปีหน้าหรือไม่ และจะได้รับการสนับสนุนจากอุปสงค์ในประเทศมากขึ้น ในการตัดสินใจว่าจะปรับการควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทนหรือไม่ สรุปแล้วใครที่อยากจะลุ้นให้สกุลเงินเยนแข็งอาจจะต้องมารอดูในปีหน้าครับทุกท่าน ขอบพระคุณครับ